Growth Marketing คอร์สย่อยที่ 5 เรื่อง Line Ad และ CRM หรือ Customer Relation Management การมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับลูกค้าโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Line OA และในนั้นเองเนี่ยเราสามารถทำในเรื่องของการโฆษณาได้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าถ้าเป็น segment ของคนไทยเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้เก็บลูกค้าไว้ใน Line เพื่อเราจะทำให้เขาซื้อซ้ำซื้อเพิ่มบอกต่อได้ เราลองมาดูกันว่าโครงสร้างของคอร์ส Line OA เนี่ยที่ทำในเรื่องของ Advertising และทำในเรื่องของ CRM เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ภาพรวมของ Line Platform ก่อนนะครับที่เป็น Line Advertising นะครับเราจะต้องเข้าใจว่าเราสามารถที่จะยิง ad นะครับแบบไหนได้บ้าง จริงๆก็คงจะต้องเข้าใจในเรื่องของ Line OA เป็นพื้นฐานด้วย เพื่อเราจะเข้าใจว่า Line OA เนี่ยเราสามารถที่จะ นำตัวที่เป็น Advertising เนี่ยไปใส่ไว้ตรงไหนได้บ้าง เราควรจะมีในเรื่องของการทำ Chat Workflow ซึ่งจะเริ่มไปแตะ CRM แล้วนะครับ แล้วก็ทำในเรื่องของ Chat Commerce เพราะว่า ทั้ง Line ที่เป็น Line Shopping เอง และตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ที่เราสามารถไป plug in ได้นะครับ ที่เป็นซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มีความหลากหลายนะครับ เราสามารถที่จะทำในเรื่องของ e-commerce บนแชทนั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของ Line Shopping เอง หรือเราจะซื้อตัวที่เป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ มา plug in และติดตั้ง ต่อมาเราต้องรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Line OA Ad นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของโฆษณานะครับ ว่าเราสามารถทำรูปแบบไหนได้บ้าง การกำหนดเป้าหมายโฆษณาบน Line OA นะครับ การสร้างเนื้อหาโฆษณานะครับ การกำหนดงบประมาณระยะเวลาด้วยนะครับของแคมเปญที่เรายิงไป สุดท้ายเราต้องวัดผลเป็นวิเคราะห์ได้นะครับแล้วเอามาปรับปรุงให้แคมเปญเนี่ยดีขึ้น แล้วเราก็ต้องรู้เรื่องของ customer experience ก็คือประสบการณ์ที่ลูกค้าในแต่ละ step นะครับที่เข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร ตั้งแต่เข้าถึงเขาทำให้เขา add ไลน์มา เมื่อเขา add มาแล้วเนี่ย process 1 2 3 4นะครับระบบอัตโนมัติจะต้องเป็นแบบไหนแอดมินจะต้องตอบอะไรเป็นต้น แล้วก็จะมี Line OA ที่เป็น Tip and Trick นะครับก็คือเป็นเทคนิคในการที่จะทำให้เกิด conversion นะครับปิดการขายได้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของโครงสร้างคอร์สซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้า segment เป็นคนไทยต้องมี Line OA และต้องทำโฆษณาบน Line เป็นนะครับ